มือของเรานั้นถือเป็นอวัยวะสำคัญที่ใช้หยิบ จับ รวมไปถึงสร้างสิ่งต่างๆได้ แต่กับเอกชัย วรรณแก้ว เขาสามารถรังสรรค์ชิ้นงานอันวิจิตรศิลป์นี้ได้ แม้ว่าเขาจะไม่มีแขนเลยด้วยซ้ำเอกชัย ศิลปินหนุ่มร่างเล็กจากนครสวรรค์ในวัย 40 ปี ได้ถ่ายทอดภาพแห่งความทรงจำในวัยเด็ก ผ่านปลายพู่กันที่แต้มลงไปบนผืนผ้าใบ ซึ่งเป็นภาพที่อธิบายรักอันบริสุทธิ์ของผู้เป็นพ่อและแม่
หลายคนช่วยอบอุ้มผมก็เหมือนมือพ่อแม่ผมเนี่ยช่วยประคับประคองไม่ให้ผมไปโดนขวากหนามจนเกินไป ตอนที่แม่ท้องเนี่ย แม่ก็ไม่ได้ไปฝากครรภ์ แล้วผมก็ออกก่อนกำหนดก็คือ6 เดือนออกแม่บอกว่าตอนนั้นที่ผมเกิดเนี่ยสามารถ อุ้มผมมือเดียวได้จากผมมือเดียวตัวถ้าเข้าขวดน้ำ หลายคนที่เข้ามาดูผม เข้ามาเห็นผมทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเด็กคนนี้ไม่รอด
เด็กชายเอกชัยถูกเลี้ยงดูและเติบโตมาเช่นเดียวกับเด็กปกติ ทำให้เขาสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง ทุกสิ่งที่เด็กอื่นทำได้ เขาจะเรียนรู้และฝึกฝน จนทำให้เขาไม่เคยรู้สึกแตกต่างจากเด็กทั่วไป จนกระทั่ง
ตอนนั้นผมไม่เคยไปไหนเลยแล้วแม่เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วแม่บอกว่าเดี๋ยวจะพาเราไปตลาดไอ้แค่ระยะทางจากบ้านเราไปตลาดประมาณ3 กิโลเนี่ย เรากูนอนไม่หลับ เราจินตนาการว่าตลาดต้องมีของเล่น มีขนมมีโอ้ยอะไรเยอะแยะนอนไม่หลับเลย จนเราขึ้นรถบ้านนอกจะเรียกรถเมล์หรือรถประจำทางอะขึ้นไป พอเราขึ้นรถเมล์ปุ๊บเนี่ยทุกคนบนรถเมล์หยุด ดูเรารู้สึกว่า ตอนนั้นรู้สึกไม่ดีอะต่อสายตาเหล่านั้น แต่เราก็ไม่พูดอะไรพอเราลงจากรถเมล์ไป ก็คนกำลังเหมือนตลาดนัดอะ คนเต็มหมด พอเราลงจากรถเมล์ปุ๊บทุกคนหยุด และสายตานั้นเรา เป็นเด็กเรารู้สึกได้ ว่าสายตาหลายๆคู่ที่จ้องมองเราเนี่ยไม่ได้เหมือนแม่เรามอง ไม่ได้เหมือนเพื่อนเรามองที่เราเคยชินกับสายตานั้น แต่เขามองอีกสายตาหนึ่งว่า เฮ้ยมันคือตัวอะไรอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเกลียดในสายตานั้น แล้วหลายคนที่เราไม่รู้จักเดินเข้ามาถามเราเราตอบไม่ได้ เพราะว่าไม่มีใครเคยถามเรา ถามแล้วว่าไอ้หนูทำไมแขนไม่มีทำไมตัวเล็กหลายคนบอกไอ้หนูหวยออกอะไร เราคือตัวอะไรอ่ะจนวันนั้นอ่ะหลังตอนนั้นเลยนะ ครั้งแรกที่ผมไปตลาดผมไม่ไปเลย ไม่ว่าพี่จะชวนไปดูหนังดูลิเกดูอะไรผมไปแค่ครั้งเดียวแล้วรู้สึกว่า เราเจอสายตาอย่างนั้นอ่ะ เราไม่ชอบ เราเกลียดคำถาม ผมไม่ไปเลย
เมื่อสายตาที่จ้องมานั้นไม่ใช่สายตาที่อบอุ่น คุ้นเคย การเผชิญหน้าเพื่อตอบคำถามกับโลกภายนอก จึงไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการอีกต่อไป จนเวลาล่วงเลยไปนับ10 ปี ช่วงเวลาสำคัญของชีวิตก็มาถึง
ก็ จนเพื่อนขยันขยอแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากมีเพื่อน เราไม่อยากอยู่บ้านคนเดียวเราอยากอ่านหนังสือ ที่เรามาเปิดเนี่ยแล้วเราจินตนาการว่าไอ้มันคุยกันนี่นะนู่นนะเราอยากรู้อะว่ามันคุยอะไรกันจริงๆ ก็เลยตัดสินใจว่าเราอยากเรียนครั้งแรก แล้วก็โดนปฏิเสธมันครูใหญ่นะ ผู้ปกครองคุณเข้าใจอะไรผิดไหม โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนของเด็กปกตินะ ไม่ใช่โรงเรียนของคนพิการนะ ถ้าคุณจะเอาลูกคุณไปต้องไปเรียนที่ปากเกร็ดปากเกร็ดอยู่ตรงไหนผมก็ยังไม่รู้แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยไอ้โรงเรียนปากเกร็ดนี่คือโรงเรียนอะไร จนพ่อกับแม่ผมมาดูบอกลูกผมไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่า 90% ของโรงเรียนปากเกร็ดคือเด็กที่มาทิ้งเก็บมาแต่ลูกเราไม่ใช่ ลูกเราแค่อยากเรียน
จากการถูกปฏิเสธหลายครั้งหลายครา จึงมีคำถามมากมายเกิดขึ้นภายในใจว่า สิ่งใดกันที่ทำให้เขาต่างจากเด็กคนอื่น หรือร่างกายที่พิการ ทำให้เขาด้อยกว่าเด็กคนอื่นเช่นนั้นหรือ เขาใช้เวลาทบทวนและเรียกร้องสิทธิของตัวเอง จนกระทั่งได้เข้าเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ในวัย 13 ปี แต่สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับเขาไม่ใช่การเรียนหรือการใช้ชีวิตกับเพื่อน หากแต่เป็นการหาคำตอบให้กับอนาคตของตัวเขาเอง
จนเรามาเรียนสูงขึ้น เข้าม.1 ม.2เนี่ยเราเริ่ม คิดแล้วว่าเอ้ยอ่านหนังสือออกแล้วนะ หลายแล้วก็มันจะมี วิชาภาษาไทยเนาะ ที่อาจารย์บอกว่าโตขึ้นแล้วอยากเป็นอะไรทุกคนบอกอยากเป็นหมออยากเป็นครูเป็นตำรวจ กูล่ะ กูจะเป็นอะไรวะ คำว่าราชการสำหรับผมณตอนนั้นไม่ได้แน่ ห้างบริษัทใครจะรับผมแม้แต่รปภ.ผมก็เป็นไม่ได้ ผมก็เลยคิดว่าผมต้องมีอาชีพแล้วล่ะ
เขาพยายามหาคำตอบนี้ให้ตัวเอง จนทำให้ได้รู้ว่า สิ่งที่เขาชอบและหลงไหลมาตั้งแต่เด็ก คืองานศิลปะ
แล้วก็มีวิชาหนึ่งที่เราชอบมาตั้งแต่เรายังไม่ได้เรียน นั่นคือศิลปะ เพราะว่ามันจะมีชั่วโมงหนึ่งที่เราเรียนศิลปะแล้วรู้สึกว่า มันสั้นจังเลยอะไอ้3 ชั่วโมงอะมันทำไมมันเร็วจังเลยวิชาเคมีอังกฤษชีวะอะไรโหโคตรนานออกไม่ดังสักทีงั้นดูอากอดด้วยอะไรจะดังว่า จนเรารู้สึกว่าเรารักศิลปะมากกว่า แล้วก็บิด เลย เข้าอาชีวะนี่เนี่ยปวช.1เรียนศิลปะโดยตรงเลย
ขณะที่ศิลปินส่วนใหญ่ มีร่างกายที่ปกติ มีมือสำหรับสร้างสรรค์ผลงาน แต่สำหรับเอกชัยไม่ได้มีร่างกายสมบูรณ์เหมือนกับคนอื่นๆ เขาจึงฝึกฝนการใช้คาง ปาก รวมถึงเท้า สร้างสรรค์เป็นผลงานได้เกือบทุกรูปแบบ
โอ้ครบเลย เท้าไหล่ปาก เมื่อก่อนใช้เท้าอย่างเดียว แล้วถ้าทำเหมือนองค์พญาครุฑอย่างเงี้ยหรือเขียนรูปในหลวงหรือเขียนรูปที่เป็นองค์เทพอย่างเงี้ยผมจะใช้ไหล่ เพราะผมถือว่ามันเป็นสิ่งที่สูง ถ้าใช้เท้ามันไม่สมควร
จากทักษะการสร้างงานของเอก ทีมงานจึงทดลองเขียนและวาดรูปง่ายๆ โดยใช้มือข้างที่ไม่ถนัด แต่ผลก็ออกมาเป็นแบบที่เห็นนี่แหละครับ งานศิลปะเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตและจิตใจ แต่สิ่งที่ใจต้องการและโหยหา อาจไม่ใช่เพียงแค่เม็ดเงิน แต่เอกชัยต้องการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เพื่อทำให้สังคมได้รับรู้ว่า ผู้ที่มีร่างกายครึ่งท่อนเช่นเขา สามารถทำอะไรได้บ้าง โดยครั้งหนึ่ง เขาพิชิตยอดเขาคิริมันจาโร ที่สูงติดอันดับ 7 ของโลก
ระดับเลเวล100 <laughs> สำหรับผมนะ เพราะหนึ่ง ผมไม่ได้ ขายาวเหมือนพี่ๆสอง ผมไม่เคยปีนเขามาก่อน สามความกดอากาศ สี่ หนาว บ้านเราหนาวสุดเท่าไหร่ครับ ที่โน่นติดลบ20แม่เจ้า และอาหารผมก็กินกับเขาไม่ได้เป็นอาหารพื้นที่ ของแทนซาเนีย โอ้โห2 วันแรกผม ยอมรับโดยลูกผู้ชายว่าผมอยากกลับบ้าน ทางที่เรา search ในเน็ตที่มันสบายมันมีแค่ประมาณ10 เมตรและอีนอกนั้นก็คือก้อนหินที่ใหญ่ เราต้องข้ามไปแล้วก็ข้ามก้อนหินแล้วก็ข้ามเหมือนเราปีนน้ำตกอะครับ แล้วถ้าผมใส่รองเท้าผมลื่นแน่ ผมก็ต้องถอดรองเท้าแล้วเดินตีนเปล่า แล้วหินน่ะไอ้ที่มันแข็งตัวเหมือนภูเขาไฟอะมันบาดผม แต่เราไม่รู้สึกเพราะอากาศที่มันเย็น แต่พอเรานอนปุ๊บมันจะเหมือนเรา นั่งรถล้มหรือขี่จักรยานล้มมันจะระบม
คนเราเกิดมา แม้ไม่สามารถเลือกได้ว่า จะมีรูปร่าง หน้าตา หรือฐานะอย่างไร แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้ โดยไม่ต้องรอโชคชะตา นั่นคือการเริ่มลงมือทำ ทำในสิ่งที่ชอบ ทำในสิ่งที่ดี สิ่งเหล่านี้เอง จะนำพาทุกอย่างให้หวนคืนกลับมาหาตัวเรา ขอเพียงไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา แล้วเราก็จะพบกับความสำเร็จและความสุข อย่างเช่น เอกชัย วรรณแก้ว คนนี้นี่เองครับ
คนเราจะบอกอัตโนมัติโดยตัวเองว่าเราทำไม่ได้สิ่งที่เราไม่คุ้นเคยหรือสิ่งที่เรา รู้สึกเราไม่ชินกับมัน ผมเชื่อว่าถ้าทุกคน ไม่ยอมแพ้ถ้าทุกคนตั้งเป้าหมายทำได้ที่คุณทำไม่ได้ก็คือคุณถอดใจแค่นั้นเองผมอยากจะให้คนที่ดูผมเนี่ยเหมือนกระจกที่สะท้อน คำว่าไม่ครบคืออะไร แค่คุณไม่กล้าเอง แต่ถ้าคุณกล้าไอ้สิ่งที่ไม่ครบเนี่ยมันหายไปเลย อย่างกับที่ผมเคยบอกว่าอย่ามองในสิ่งที่ขาดจนพลาดในสิ่งที่มี
ทุกเรื่องราวทุกบาดแผล ทุกความไม่สบายใจที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะครับ ถ้าหากว่าเรามองในแง่ดีว่าเรื่องราวเหล่านั้นน่าจะเป็นบทเรียนที่ทำให้เราไม่เดินทางผิดซ้ำรอยอีก หรือเป็นแรงผลักดันให้เราเข้มแข็งและต่อสู้ชีวิตต่อไป ก็อยากให้เรื่องราวเหล่านี้นะครับ เป็นแรงบันดาลใจให้กับท่านผู้ชมทุกท่านที่ในสถานการณ์โควิด -19 ในทุกวันนี้อาจจะทำให้หลายคนนะครับท้อแท้สิ้นหวังในชีวิต อยากให้ดูเรื่องราวของบุคคลเหล่านี้นะครับ พวกเขา น่าจะเป็นบุคคลที่มีความทุกข์มากกว่าเรา มีความไม่พร้อมมากกว่าเรา แต่พวกเขามีหัวใจที่เข้มแข็งเป็นนักสู้ และพวกเราล่ะครับ จะไม่สู้ได้อย่างไร